เพื่อความปลอดภัยในการซื้อขายรถมือสอง กรุณาโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้น ห้ามโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลใด ๆ ทั้งสิ้น หากมีการโอนเงินผิดพลาด หรือเกิดความเสียหาย ทางบริษัทขอสงวนสิทธิ์ไม่รับผิดชอบทุกกรณี เชิญรับชมวิดีโออย่างมีความสุขกายสบายใจ ชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้ออย่าเบิ่งซื่อๆหลายเฮ้ยขอบคุณค่ะ
ประเสริฐผลประเสริฐผล
สวัสดีค่ะ ลินรับจบประเสริฐผลยูสคาค่ะ
น้องฟ้าประเสริฐผลยูสคาค่ะ
วันนี้แยกออกไหมเนี่ย
ไม่รู้
แยกออกไหมเนี่ย ใครหลินใครฟ้า
นี่ถ้าแต่งตัวเหมือนกันยิ่งจะเหมือนกว่านี้นะคะ
เกือบแล้วเมื่อเช้าก็จะใส่กระโปรงสีขาวมาแล้ว
เกือบ <laughs>
เอาวันนี้นะคะ หลินกับน้องฟ้าจะพามาชมเต็นท์รถเราเนาะ
ค่ะ
ว่าเต็นท์รถเรามีรถรุ่นไหนขายบ้าง มีศูนย์บริการหลังการขายเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่
เดี๋ยวพากันไปดูที่หน้าเต็นท์ก่อนไหมไป
ไปดูกันค่ะ
เร็วๆลิตี้เลยทุกคนวันนี้เร็วๆเต็นท์รถเรามีกี่สาขาน้องฟ้า
มี 23 สาขาทั่วประเทศไทยค่ะ
โอ้โหตอนนี้เราทำคลิปกันอยู่ที่สำนักงานใหญ่เนาะ
มี ถูกต้อง
ว้าววันนี้มีน้องฝนต้อนรับเราด้วยอ่ะฝนตก
เรนี่
<laughs> ตอนนี้ทำคลิปอยู่ที่สำนักงานใหญ่อยู่ที่ถนนเฟื่องนครนะคะก่อนถึงบขส.นครพนมข้างบริษัทวิทยาอิเล็กทริก
ค่ะ
แต่ว่าเรามีสาขาย่อย
ถูกต้อง
23 สาขาเนาะ
ใช่แล้ว
นี่เดี๋ยวให้ตากล้องแพลนไปดูหน้าร้านของเรานี่เลยฟ้าถ้าเกิดว่ามาหน้าร้านเราปุ๊บป้ายมันก็จะเด่นๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ป้ายใหญ่ๆแบบนี้เลยประเสริฐผลยูสคานะคะ
นี่ มีรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะครอบครัวตีตู้ติดคอกนะคะทางเรามีหน้าร้านชัดเจน
ใช่ ใช่
สามารถตรวจสอบได้นี่ไงพาเดินดูเลยวันนี้เซตด้านหน้าจะเป็นรถแนวไหนฟ้า
ก็จะเป็นรถกระบะนะคะด้านหน้าก็จะมีรถกระบะและก็
นี่ อ่าฮะ
รถ
หลุด ตากล้องถอยลืมดูด้านหลังเมื่อกี้ เร็ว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 เซตนี้ก็เป็นรถเข้ามาใหม่เป็นรีโว
นี่ ใช่ค่ะรีโวเยอะมาก
ฟ้า เซตรีโวเข้ามาใหม่ประมาณ70กว่าคัน
ใช่ค่ะ เยอะมากรีโวมีแต่เยอะรีโว
ใช่ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 บาทเท่านั้นเองเป็นรีโวปี 2016 ไม่ถึง 300,000 นะปี 16 อ่ะ
ค่ะ
ใช่ใครที่แบบว่ากำลังมองหารถกระบะแคปรีโวไว้ใช้งานอะไรอย่างนี้ก็สามารถแจ้งได้เข้ามาใหม่ 70กว่าคันเนาะกำลัง built-in กันอยู่นะคะ
สุด
แล้วก็ตัวนี้เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยฟ้า ฟอร์ดตอนเดียว 4x4 เครื่อง 2.2
ๆค่ะ
เกียร์ธรรมดา 6 สปีดคันนี้ได้เป็น คือถามหากันเยอะมากตอนเดียวฟอร์ดมาแล้วนะ 4x4 เข้ามาแล้ว
นี่
ว้าว ฟ้าเป็นยังไงคันนี้
โอ้โห
นิสสันอเมร่า
สวยมาก
รุ่น EL ค่ะทุกคนจัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยแล้วนะอเมร่าเราก็มีผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 7,000 ฟรีดาวนะ
ถูกต้อง ใช่ ฟรีดาวน์
ทุกคันใช้เงินออกรถเท่าไหร่ฟ้า
1,900 บาทเท่านั้นค่ะ
ประกันหลังการขายเรามีให้ไหม
นะ มีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะ
ประกันโครงสร้างมีให้ไหมจ๊ะ
มีรับประกันโครงสร้างด้วย
ประกันโครงสร้างประกันเครื่องเกียร์ให้ถึงสูงสุดถึง2 ปีเลยประกันเครื่องเกียร์
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 7,000 ปี 21 ตัวนี้มาคันนี้ก็เป็น Honda City RS ว้าววันนี้เครื่องพันเทอร์โบปี 2022 คันนี้ฟรีดาวก็ผ่อนอยู่
ผ่อนอยู่ที่ประมาณ
9,000
9,000 นะคะไม่น้อยมากเลยคันนี้ไม่น้อยมาก
อ่าฮะ ใช่เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนี่ ยังมี Civic FC Vios Altis มีเยอะมากๆ แล้วดู pan ไปเลยค่ะตากล้อง ด้านบนนี่คือเราเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปด้านบนอีกนะ เดี๋ยวพาขึ้นไปด้านบนอีก พี่เซลก็จะรอต้อนรับอยู่ฝั่งนู้นเนาะ เห็นไหมนี่รถสวยมาก เดี๋ยวมาฝั่งนี้กันก่อน ฝั่งนี้ก็จะมีอะไรฟ้าแคมรี่เนาะ
คันนี้มีตัวฝั่งนี้มี Toyota Camry นะคะ Nissan Kicks e-Power MG ก็มีนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้โห MGVS ด้วยนะ
ใช่ MGVS HEV ปีใหม่ไม่น้อยมากคุณพี่ระบบเซ็นเซอร์รอบคันเลยคันนี้นะคะ
โอ้โห เออเลิศมาก เนี่ยเชฟโรเลตหายากนะ เชฟโรเลตมือสองหายากมาก นี่ มาเดี๋ยว pan มานี้หน่อยนิดนึงเห็นไหม
ใช่ค่ะนี่
เชฟโรเลตมือสอง จากไปแดงเท่าไหร่ล้านกว่า
ป้ายแดง 1.4 ล้าน
1.4 ล้าน ตอนนี้เหลืออยู่
519,000 บาทคุณพี่รถครอบครัว7ที่นั่ง
หายไป 50%
ใช่รถครอบครัว7ที่นั่งคุณพี่
เอ
ในราคา 519,000 บาทหาได้ที่ไหน
อ เดี๋ยวเปิดด้านในให้ดูนิดนึงหน่อยไหม
ใหม่ๆเลยค่ะใหม่ๆ
ได้ไหมได้ไหมตากล้องเข้าได้ไหมไม่น่าจะเข้าได้ แคบเกิน ไปกันต่อ <laughs> X-Trail ก็มีด้านบนก็จะมีเป็น Mu X เนาะ
ใช่ ค่ะ
Mu X Fortuner
อินโนวา
อ่าฮะ Xpander ก็มี
ถูกต้อง
Veloz ก็มีนี่ตอนเดียว Revo ก็มีเหมือนกันนะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณสัก 6,000 5,000 6,000 ถ้าเป็นตอนเดียว Isuzu ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 กว่าบาท
ค่ะ
ปี 2015 มีให้เลือกเยอะ ขอแค่ลูกค้าแจ้งมาเลยว่าอยากดูรถรุ่นไหน
ใช่
หาให้ได้ไม่มีแล้วก็หาให้ได้นะ
หาให้ได้หมด ไม่มีก็หาให้ได้ไม่มีในสต็อกหาให้ได้ค่ะ
ไม่มีก็หาให้ได้ เออ เดี๋ยวนู่นด้านนู้นก็เป็นแบบว่า ตอนเดียวรีโวเออไม่ใช่ตอนเดียวรีโว
ใช่
รีโวแคปเกียร์ออโต้
ใช่ใช่
นี่
แล้วตัวเป็นตัว Prerunner นะคะทรงสูง่
ใช เป็นไง หล่อเนาะคันนี้น่ะ
หล่อหล่อ
ราคาไม่ถึง500,000อะ499
ใช่ถามกันมาเยอะค่ะ
ถามกันเยอะมาก
สีดำแคปสีดำทรงสูงถามกันมาเยอะเลย
เออ เนี่ย499งวด9,000เองนะ
โอ้โห
วันนี้ทุกคันใช้เงินดาวน์เท่าไหร่
1,900 บาทค่ะ
โอ้โห แค่นั้นเลยค่ะทุกคน แล้วมาดูเซตด้านบน อันนี้เป็นเซตรถเข้าใหม่ด้วยนะนี่ นาวาร่า180,000สี่ประตูเกียร์ออโต้นาวาร่าจริงปะคนละคันเหรอ
อืม
อ๋อ ด้านบน ด้านบน คนละคัน คนละคัน อันนี้เท่าไหร่ โอ้ ตอนนี้ 400,000ก็งวดอยู่ประมาณ
449,000 ปีใหม่ค่ะปีใหม่
7,000กว่าบาทเนาะ
จ้ะ
งวดประมาณ7,000กว่าบาท อุ้ยคือว่าคุ้มนะ
คุ้ม
7-8,000ได้สี่ประตูนาวาร่า
ได้ 4ประตูด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์อีกต่างหากมีไฟตัดหมอกคู่ด้วยนะคะ
โอ้โห คือนาวาร่าต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่เป็นแบบสายใช้งานเนาะ ใช้งานนาวาร่าคือช่วงล่างดี
ใช่
ใช้งานดีมากๆเลย เป็นรถใช้งานโดยเฉพาะ
ถูกต้อง
ประหยัดน้ำมันด้วยนะนาวาร่าเผื่อแบบใครอยากได้นิสสันน่ะเขาดีทุกรุ่นนะ ไม่ว่าจะเป็นอเมร่านาวาร่าเนาะแล้วบอกเลยว่าตอนนี้ใครที่ซื้อนิสสันกับเรามือสอง
ค่ะ
เราจะมีประกันศูนย์ป้ายแดงให้ด้วย
โอ้โห
สยามนิสสันนครพนม เนาะใครที่แบบซื้อนิสสันกับเราทุกรุ่นนะเราประกันศูนย์ให้เลย
ค่ะ อือหือ
เพราะว่าเป็นเจ้าของเดียวกันประเสริฐผลยูสคาร์กับนิสสันนครพนมนะคะเผื่อพี่ๆท่านไหนที่ดูคลิปเราอยู่อยากได้นิสสันป้ายแดงก็สามารถสอบถามกับเราได้เป็นที่เดียวกันค่ะ
ถูกต้อง ได้เลย นะคะที่เดียวกันเจ้าของท่านเดียวกัน
เจ้าของเดียวกัน
นะคะ
อ่ะทีนี้เซตฝั่งนี้ก็เป็นข้าวใหม่ค่ะฟ้าเป็นไง
นี่แฝดเลยนะคะ
เป็นแฝดคู่แฝดนี่แฝดแฝดเหมือนคนเลยคนก็แฝดวันนี้น่ะทั้งคนกับรถแฝดเหมือนกัน
ปีเดียวกันนะคะราคาเท่ากันเลยแถมแครี่บอยให้ด้วยสองคันนี้
พีแลนเดอร์ ถ้าใครไม่ชอบแคลรี่บอยล่ะ
เอาออกได้แจ้งได้ค่ะแจ้งกับ
แจ้งได้
พี่เซลได้เลยเนาะ
วันนี้อย่าลืมป่ะเดี๋ยวไปดูด้านนู้นกันเดี๋ยวพาดูฝั่งนี้จะเป็นแบบว่าต้อนรับลูกค้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ห้องรับรองลูกค้านะคะอันนี้ก็ลูกค้าก็กำลังแบบคุยกับไฟแนนซ์อยู่
คุยเรื่องเอกสารกันอยู่เนาะอืม
คุยเรื่องเอกสารก็ฝั่งนี้อันนี้ป้าแสนกว่า
ใช่
4 ประตูเหรอเกียร์อะไรอ่ะ
สี่ประตูค่ะ
เกียร์ธรรมดา
แล้วกระจกปรับไฟฟ้าด้วยนะคะพี่หลิน
ว้าว
นี่
199,000 บาท
99,000 บาท
199,000 บาท4 ประตูนาวาร่าเรายังมีอยู่นะ
สี่ประตูนะพี่นะ
แล้วก็มีถ้าเป็นของนิสสันนะเราจะมีเป็นเก๋งแบบนิสสันทีด้าด้วยนะนิสสันทีด้าอยู่ที่ 90,999 บาท
9,999 บาทนิสสันทีด้ารอคิว
ไม่ถึง
built-in อยู่
ใช่ไหมไม่ถึงแสน
แต่ถ้าพี่สนใจเนาะทักมาได้เลยพร้อมบิว นะคะ
กำลังบิวอยู่ตอนนี้ ใครที่แบบว่าอยากได้แบบเก๋งงบไม่เกินแสนอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้มันมี Ford Fiesta ด้วยนะ Ford Fiesta ก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
69,000 แต่ตอนนี้น่าจะไปละ
ค่ะ โอ้โหไปแล้วแหละพี่ถูกขนาดนี้
น่าจะไปแล้ว ถ้าเกิด จริงราคาไม่ถึงแสนเนาะถูกกว่ามอไซค์อ่ะจริงอ่ะคันนี้ก็เป็น4
ใช่ค่ะ
ประตูไททัน อันนี้ไม่อยู่ที่เท่าไหร่เองอะไม่หลักหมื่นเนาะ
ใช่ใช่
ไม่นิดเดียวเอง
ใช่ไม่หลักหมื่นเผลอๆไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำนะคะคันนี้นะ
โอ้โหเอาจริงเกียร์ออโต้นะ
ใช่
ตัวนี้เกียร์ออโต้ก็ rate ผ่อนประมาณหมื่นนิดๆหมื่นนิดๆแค่นั้นเองไป
ดาวน์รับรถ 1,900 บาทค่ะ
ส่วนฝั่งนี้ล่ะฟ้าแนะนำฝั่งนี้กันหน่อยเป็นยังไงบ้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นเซ็ตกระบะเนาะ
เซ็ตกระบะ
มีทั้งแคปทั้ง4
อืม
ประตู4 ประตูรีโวคันนี้ผ่อน 7,000 ฟรีดาวนะ
ค่ะ
7,000 ฟรีดาวคันนี้น่ะ
สี่ประตู
ไม่ถึง 400,000 ไม่ถึง 400,000 ส่วนคันนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะฟ้าแนะนำคันนี้
อุ้ยคันนี้ป้ายแดงล้านกว่าค่ะ
โอ้
Isuzu D-Max Highlander เนาะกระบะทรงสูง 4 ประตู คันนี้ปีใหม่ปี 23
โอ้
ไม่น้อยมาก ป้ายแดงล้านกว่า วันนี้เหลือเพียง 719,000 บาท ไฟหน้าโปรเจคเตอร์
อุ้ยคุ้มมาก
ใช่คุ้มมาก
โคตรคุ้มเลย
โคตรคุ้ม
คุ้มจริงและเรามีประกันเครื่องเกียร์
เจ้าของคนเดิมขาดทุนไปแล้วเนาะ
เรามีประกันเครื่องเกียร์ประกันโครงสร้างและยังมีอีกคันหนึ่งพี่อยากแนะนำมันเป็น V-Cross มาไหนๆก็มาอีซูซูเลยปะ
ค่ะ ปะ
มาเลยค่ะทุกคนไหนๆก็มาอีซูซูแล้วเพราะว่าอยากแนะนำเรียกไมล์แค่ 38,000
ใช่เลขไมล์แค่30,000
ไม่น้อยมาก
เกียร์ออโต้อีกต่างหาก
ใช่ ว้าว เป็นเจ้าของเดิมเป็นข้าราชการทหารค่ะตากล้องพาชมเลยคันนี้เป็นสีเทาแลมโบ
ค่ะ
เป็นตัว M ไมล์ 38,000หายไป400,000จากป้ายแดงอ่ะ
ค่ะ หืม
ใครที่หา 4 ประตู V Cross Isuzu เทาแลมโบอยู่นะคะพลาดไม่ได้เลย
ค่ะ
คุ้ม ยังไงก็คุ้ม
คุ้มมาก4x4 diff lock ด้วย
ใช่ ตัว M ด้วย
ค่ะ
<laughs> ป้ายแดง1.2 ล้านอ่ะ ป้ายแดง1.2 ล้านตอนนี้เหลือ 849,000 บาท และไม่ต้องใช้เงินดาวน์ด้วยนะ
โอ้ โอ้โห
ดาวน์รับรถ 1,900 บาท ประกันเครื่องเกียร์สูงสุด 2 ปี
โอ้โห
หลังการขายซ่อมฟรีทุกอาการ 3 เดือน 3,000 กิโล
ค่ะ
ฟรีจัดฟรีโอนภาษีพรบไม่ต้องเสียเลย เนาะ
เซ็นสัญญาถึงหน้าบ้าน
ส่ง ใช่ เจ้าหน้าที่ทำเอกสารถึงหน้าบ้านด้วย เซตกระบะยังมีให้เยอะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งแล้วกันเนาะ
เป็นแค่ส่วนหนึ่ง
<laughs> เป็นแค่ส่วนหนึ่งเดี๋ยวพาชมฝั่งพี่เซลแบบว่าพี่เซลเขานั่งอยู่โซนไหน โซนนู้นค่ะ เดี๋ยว pan ไปนิดนึง พี่เซลก็จะอยู่โซนนู้นนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้อง pan ไปนิดนึง เวลาลูกค้ามาก็มาหาเซลนั่งต้อนรับลูกค้าฝั่งนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีห้องแบบว่าให้ลูกค้าคุยกับเจ้าหน้าที่เรื่องเอกสารทำสัญญาแล้วก็จะอยู่ที่ห้องกระจกฝั่งนู้นเนาะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
บอกเลยว่าแอร์เย็นเจี๊ยบแน่นอน
แม่นแล้ว
เดี๋ยวทีนี้เราดูแบบว่าพี่เซลดูรถดูอะไรแล้วเราไปดูศูนย์บริการกันหน่อยไหม
ไปค่ะ
ศูนย์บริการแล้วก็มีนะไปศูนย์บริการกัน ยังไม่หมดนะฟ้าเนี่ย มีแต่รถทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ดูดิ
Toyota Fortuner ราคา 779,000 บาทก็มีนะพี่นะปี
โว้
15 นะคะ ราคาเท่ากันกับ Mitsubishi Pajero เลย 779,000 บาท ปี 18
แล้วดูฝั่งนี้ยาริส ดูฝั่งนี้สวยมาก ยาริสเซตนี้ฟ้า 299,000 บาท
โอ้โห
เนี่ยเซตนี้เข้ามาประมาณ 30 กว่าคัน
ค่ะ
ตอนนี้เหลือไม่ถึง 10 คันแล้วนะคะ
โอ้ my god
ตอนนี้ยาริส5ประตูเซตนี้เหลือไม่ถึง 10 คันแล้ว ใครที่มีเงินเดือนเริ่มต้นพนักงานประจำ10,000ขึ้นไปอะ
ค่ะ
ขอเงินเดือนเริ่มต้นพนักงานประจำ10,000ขึ้นไปจะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็ได้ ทีนี้ไปศูนย์บริการกันเนาะ
ค่ะ
ไปศูนย์บริการกัน ศูนย์บริการหลังการขายนะคะ จะอยู่ด้านหลังเนาะ นี่เดี๋ยวให้ตากล้องไปตัดออกเอานะ ฝ่ายตัดต่อ <laughs> อย่าเตือนลิขสิทธิ์ ด้านหลังก็จะเป็นวิเดี๋ยวก่อนที่จะถึงศูนย์บริการเราเห็นอะไรไหมล้อแม็กของเรา มานี่เลย อยากได้แม็กลายไหนแจ้งได้เลยทุกคนดู
ค่ะ
สต็อกล้อแม็กให้โคตรเยอะเลยฟ้า อยากได้แม็กเวลหรืออยากได้แม็กอะไรดูดิ เต็มเลยเนี่ย แม็กใหม่ยางใหม่เราพร้อมจัดให้ลูกค้าทุกคันแน่น่อน
ใช นะคะ
แล้วโซนฝั่งนี้ปะเป็นยังไงบ้างฝั่งนี้
โอ้โห ทำความสะอาดรถค่ะ ฝั่งนี้ built-in ใน
ฝั่งนี้นะคะเป็นแผนก built-in ทำความสะอาดรถเนาะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งแบบว่าพี่ๆอะไร แบบว่ารถเข้ามาปุ๊บเขาก็จะเอามา built-in อยู่ฝั่งนี้
ใช่ค่ะ
built-in ปุ๊บพอเปลี่ยนอะไรไม่ดีก็เปลี่ยนให้หมดเลยนะ
ค่ะ
อะไรไม่ดีเปลี่ยนหมดเลยพอเปลี่ยนปุ๊บพี่ๆเขาก็จะเอามาล้างรถเอามาล้างอะไรกันอยู่ฝั่งนี้
โห ค่ะ
ทำความสะอาดล้างบิ้วกันอยู่ฝั่งนี้เลย ใครที่แบบว่า แบบไม่ต้องกังวลเลยเนาะมาซื้อรถกับเราเรามีศูนย์บริการให้แบบนี้เลยหลังการขายให้
ค่ะ ถูกต้อง
รถมีปัญหาเอามาหาเราได้ เพราะว่าเรามีซ่อมฟรีทุกอาการ
ใช่
3 เดือน 3,000 กิโล
โอ้โห
เห็นไหมหลังการขายจัดเต็มพี่ๆไม่ต้องห่วง
ทุกอาการเลยใช่ไหมคะ
ใช่ทุกอาการแบบว่าซื้อรถไปปุ๊บเอ้ยแอร์ไม่เย็น
อ่า
สตาร์ทไม่ติดหรืออะไรแบบไหนเอามาหาได้ 3 เดือนฟรีทุกอาการค่ะเห็นไหมบอกแล้วซื้อรถกับเราเรามีประกันหลังการขายให้เนาะแล้ววันนี้กี่นาทีแล้วจ๊ะ
ค่ะ โอ้โห ฟรี นี่
<laughs> กี่นาทีแล้ว10แล้วเหรอ อ๋อ13อุ้ย
พอดีพอดีตัดออกแล้วก็พอดีกี่นาทีแล้วจ้าอันนี้พอดีเลยเนาะ
อ่ะโอเคนะ
ไปปิดที่ที่สว่างไหมพี่มันมืดๆหรือว่า
ไป
มานี่ไหมมานี่ไหม
ตรงนี้ก็ได้อะ นะคะวันนี้ทุกคนเรียวๆลิตี้เลยนะเรียวๆวันนี้ก็ใครนะคะที่อยากได้รถยนต์มือสองเนาะ
ค่ะ จ้า
ให้นึกถึงเต็นท์รถประเสริฐผลยูสคาร์ได้เลย
ค่ะ
มีมากถึง 23 สาขาประกันโครงสร้างประกันเครื่องเกียร์หลังการขายเรามีให้ครบเลย
ค่ะ
และทุกคันใช้เงินออกรถ
1,900 บาทเท่านั้น
พนักงานประจำสามารถอนุมัติภายในวันได้เลยถามว่าค้าขายออกได้ไหมค้าขายออกได้นะ
ออกได้
ค้าขายออกได้ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหรือ <laughs> ค้าขายแล้วดูพี่ณเดชน์นะคะเมื่อไหร่ซูซี่ถ่ายแล้วนะคะขยับมาให้พี่ณเดชน์ไปก่อนเชิญค่ะพระเอกเชิญจ้า อันนี้นะคะคันนี้เราก็ ไม่ขายค่ะ <laughs> ดูเสยผมอยู่หน้าเพิ่นแบบกล้องสีเห็นเพิ่นนะเนาะ
<laughs>
<laughs> โอเคสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยเนาะอยากดูรถรุ่นไหนปีไหนนะคะช่องทางการติดต่อใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าอยากเห็นน้องหลินกับน้องฟ้าก็อยู่ที่สำนักงานใหญ่
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เนาะอ่ะวันนี้นะคะอย่างที่หลินบอกใครที่ทำงานประจำพนักงานประจำพนักงานบริษัทนะคะฐานเงินเดือนเริ่มต้น10,000 ขึ้นไปอนุมัติภายในวันค้าขายออกได้ไม่ว่าจะมีหน้าร้านหรือว่าค้าขายออนไลน์ก็ออกได้เกษตรกรออกได้ค่ะข้าราชการไม่นับอายุงานนะคะและพี่ๆทุกคนที่ติดปัญหาหรือว่ามีปัญหาเรื่องไหนในการยื่นซื้อรถยนต์มือสองสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยเนาะอยากรู้อะไรเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ
การออกรถยนต์มือสองก็สอบถามกันได้เลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้หลินกับฟ้า
ขอลาไปก่อน
เดี๋ยวให้น้องฟ้าพูดส่งท้ายหน่อยมีอะไรอยากบอกพี่ๆไหม
ค่ะก็
<laughs> ระวังการโอนเงินการโอนเงิน
อ่า นะคะการโอนจองนะปกติโอนจอง 1,000 บาทเนาะพี่เนาะและช่วงนี้ เป็นเดือนสุดท้ายไม่ใช่เดือนสุดท้ายสิต้องบอกว่าเฉพาะเดือนโปรสงกรานต์นะคะปกติจอง 1,000 บาทแต่ถ้าพี่จอง 5,000 นะคะลุ้นรับปั๊มฉีดน้ำแรงดันสูงไปใช้กันฟรีๆเลยจับสลากสิ้นเดือนนี้แล้วนะคะและก็ในการจองนะคะจอง 1,000 บาทเนาะก็จะมีการโอนนะคะต้องเป็นบัญชีของบริษัทเท่านั้นไม่มีบัญชีส่วนบุคคลชื่อบัญชีว่าอะไรคะพี่หลิน
อ่าฮะ ใช่ค่ะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองนครพนมจำกัดค่ะ
ค่ะ
บัญชีนี้บัญชีเดียวถ้าเกิดว่าลูกค้าโอนบัญชีส่วนบุคคลอะไรอย่างเงี้ยทางบริษัทไม่ขอรับผิดชอบนะคะ
ค่ะ
ระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะคะทุกคนนะเพราะว่าแบบว่ามีเคสมาแล้วไงเราก็เลยแบบว่าเตือนลูกค้าทุกท่านว่า
ใช่
ระวังกันด้วยให้โอนบัญชีบริษัทบัญชีเดียวนะคะ
ค่ะ
อ่ะโอเคสำหรับรอบนี้หลินกับฟ้าเนาะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะพารีวิวอะไร หรือพาไปชมเต็นท์สาขาไหน
ค่ะ
นะคะ ก็กดติดตามกันไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ